แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลก่อนที่จะไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะแอดมินขอฝากเพจใหม่ของแอดมินนะครับหลังจากที่เพจเก่าชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลโดนแบนไปนะครับเพจใหม่กลับมาแล้วนะครับอยากเชิญชวนแฟนๆนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเรามาพบกันที่เพจนะครับเราเริ่มต้นกันที่โอ้ยฮาลาฟาวไม่ไว้ๆเนี่ยถ่ายดูทุกมือสู้เป็นพี่น้องเอ้ยจนท้อ ลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลมาร์คเกฮีสัปดาห์นี้นะฮะคาดค่าตัว 40 ล้านปอนด์ รายงานด่วนเลยนะครับได้มาเมื่อตะกี้นี้นะฮะขนคิงลุกงาบงาบสะเทือนแอนฟิลด์นะครับหงแดงจ่อไปจ็อบขวามาร์คเกฮีเสียแผงหลังวีคนี้รู้เรื่อง ศึกพรีเมียร์ลีกกัแม้เปิดฤดูกาลไปแล้วแต่ตลาดการแข่งขันนักเตะกำลังลุกเป็นไฟล่าสุดหงแดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวใหญ่จ่อบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมาร์คเกฮีประกันหลังกัปตันทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลซมาอุดรอยรั่วในแนวรับโดยค่าตัวที่คาดว่าน่าจะจบที่ราว 40 ล้านปอนด์และอาจมีการประกาศอย่างเป็นทางการในสิ้นสุดสัปดาห์นี้ วงในทีมแอนฟิลด์ระบุนะครับว่าการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกลายเป็นภารกิจเร่งด่วนหลังจากที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยดาวรุ่งอย่างจาเรลคอนซาไปให้กับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นทำให้ขุมกำลังหลักในแนวรับเหลือเพียงเวอร์จิล ฟานไดค์ อิบราฮิมา โกนเต้และโจโกเมสเท่านั้นซึ่งอาจไม่เพียงพอต่อการลุ้นแชมป์ในระยะยาว ทำไมต้องเป็นเกฮี บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลครับมองว่าดีลนี้คือโอกาสทองที่จะคว้ากองหลังระดับคุณภาพเข้ามาเสริมทัพ โดยปัจจัยหลายอย่างที่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง สัญญาปีสุดท้ายเกฮีเหลือสัญญากับพาเลซอีกเพียงแค่ปีเดียวทำให้หงแดงอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบในการเจรจาต่อรองราคา โควต้าโฮมโกล การได้ตัวเกฮีซึ่งเป็นผู้เล่นที่เติบโตในอังกฤษจะช่วยให้การบริหารจัดการรายชื่อผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ตกลงส่วนตัวกันได้แล้วรายงานเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้เปิดฉากเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะมาตั้งแต่เดือนมีนาคมและสามารถบรรลุข้อตกลงในเงื่อนไขส่วนตัวกับประกันหลังในวัย 24 ปีได้เป็นที่เรียบร้อย เบื้องหลังค่าตัว 40 ล้านปอนด์แม้ทางคริสตัลพาเลซจะพยายามโกงราคาให้ไปถึง 45 ล้านปอนด์แต่มีอุปสรรคสำคัญคือเงื่อนไขที่ทำเอาไว้กับสิงห์บลูเชลซีอดีตต้นสังกัดเก่าของเกฮีซึ่งรู้ว่าเชลซีจะรับเงินส่วนแบ่งถึง 20% จากการขายครั้งต่อไปทำให้พาเลซไม่สามารถตั้งราคาค่าตัวสูงเกินจริงได้และคาดว่าดีลจะจบลงที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ สรุปข่าวดราม่าท้ายฤดูกาลขณะเดียวกันประเด็นที่เคยเป็นที่ถูกพูดถึงเกี่ยวกับภาพที่ดูเหมือนเกฮีมีปากเสียงกับโอลิเวอร์ การ์เนอร์กุนซือคริสตัลพาเลซหลังจบเกมกับเชลซีก็ได้รับการชี้แจงแล้วว่าเป็นเพียงแค่การเร่งรีบเพื่อเข้าไปทำกระบวนการการตรวจสารกระตุ้นตามกฎของสมาคมฟุตบอลไม่ได้เป็นปัญหาความขัดแย้งภายในแต่อย่างใด เหลือเพียงขั้นตอนการตรวจร่างกายเท่านั้นหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนมาร์คเกฮีจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทัพหงส์แดงอย่างเป็นทางการเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจและล่าความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะฮะ รายงานนี้มาจาก The Kop.com นะฮะสื่อที่เกาะติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลนะฮะเตรียมตัวได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นข่าวดีแบบสุดๆนะครับขนคิงลุกงาบงาบอีกแล้ว ด่วนสถานการณ์ตึงเครียดกิมาไลโพสต์ตอบโต้ข่าวอิซักอย่างเผ็ดร้อน ห้องแต่งตัวระอุบูโน่โพสต์เดือดไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรสวนข่าวอิซักส่อย้ายทีม สั่นสะเทือนถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คนะครับบูโน่กิมาไลมิดฟิลด์คนสำคัญของนิวคาสเซิลจุดประเด็นร้อนกลางโซเชียลมีเดียด้วยการโพสต์ข้อความเชิงตอบโต้ข่าวการย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงเพื่อนร่วมทีม คลื่นใต้น้ำในแคมป์สาริกาดงเริ่มก่อตัวรุนแรงขึ้นทุกขณะ หลังจากสื่อต่างประเทศโหมกระแสข่าวว่าอเล็กซานเดอร์อิซักตัดสินใจย้ายออกทีม แทนที่จะปล่อยให้เรื่องเงียบไปนะครับแต่บรูโน่กิมาไลกับเลือกที่จะสาดน้ำมันเข้ากองไฟโดยการโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมวาทะเด็ดว่าไม่มีใครอยู่เหนือสโมสร แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครโดยตรงนะครับแต่ช่วงเวลาและข้อความดังกล่าว กับถูกแฟนบอลและสื่อมวลชนตีความไปในทางเดียวกันว่าเป็นการส่งสารถึงข่าวของดาวยิงชาวสวีเดนอย่างไม่ต้องสงสัยการเคลื่อนไหวอย่างทันควันและเผ็ดร้อนของบูโน่กิมาไลได้สร้างความประหลาดใจและก่อให้เกิดคำถามโตๆถึงบรรยากาศภายในทีมสถานการณ์ล่าสุดนี้นะครับทำให้หลายฝ่ายต่างจับตามองเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์แตกหักกันสุดๆตอนนี้ไม่ใช่แค่สโมสรแล้วแต่ลามไปถึงเพื่อนร่วมทีมแล้วนะฮะ อนาคตของอิซักจะจบลงอย่างไรแฟนบอลทูนอาร์มี่คงต้องติดตามความคืบหน้านี้อย่างไม่กระพริบตานะครับ หงแดงเข้าเกียร์ 5 2 สัปดาห์สุดท้ายตลาดเดือดลิเวอร์พูลเร่งเครื่องหวังปิดดีลคู่หูอิซักเกฮีเขย่าพรีเมียร์ลีก พร้อมปล่อย2เพชรงามเก็บเลเวล แอนฟิลด์ลุกเป็นไฟนะครับเมื่อหงแดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกำลังเดินเครื่องเต็มสูบในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะโดยมีเป้าหมายใหญ่ก็คือการคว้าตัว2บิ๊กเนมอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักและมาร์คเกฮีเข้ามาเสริมทัพขณะเดียวกันก็เตรียมปล่อย2ดาวรุ่งพุ่งแรงออกจากทีมเพื่อไปหาประสบการณ์ ปฏิบัติการไล่ล่า2ดีลยักษ์ใหญ่เขย่าตลาด แหล่งข่าววงในระบุว่าทีมงานของลิเวอร์พูลกำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อจะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักดาวยิงฟอร์มร้อนแรงจากนิวคาสเซิลและมาร์ค เกฮีประกันหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซมาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแนวรุกและแนวรับ แม้ดีลทั้งคู่จะไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลแต่ช่วง2สัปดาห์สุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้ และนี่คือภารกิจสำคัญที่สโมสรต้องการปิดให้สำเร็จเพื่อความพร้อมสูงสุดเพื่อการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ เปิดทางอนาคตดันคอสมาร์ทกอร์ดอนสู่เวทีใหญ่ ขณะเดียวกันภารกิจเสริมแกร่งทีมชุดใหญ่กำลังเดินหน้านะครับ แผนการสร้างอนาคต ก็ดำเนินไปพร้อมกันล่าสุดลูอิสคูมัสและเคทกอร์ดอนสองดาวรุ่งที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมเยาวชนในเกมล่าสุดซึ่งเป็นการส่งสัญญาณชี้ชัดว่าการย้ายทีมแบบยืมตัวใกล้เป็นความจริงเต็มที่ ทั้งคู่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาตลอดช่วงปรีซีซั่นและการปล่อยยืมตัวครั้งนี้ก็คือสเต็ปต่อไปที่สโมสรวางไว้เพื่อเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอในลีกที่แข็งแกร่งขึ้น และกลับมาเป็นกำลังหลักในอนาคต การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้นะครับสะท้อนเห็นถึงการวางแผน2มิติของลิเวอร์พูลคือทุ่มปัจจุบันและสร้างอนาคตในเวลาเดียวกัน อีก2สัปดาห์ที่เหลือต่อจากนี้แฟนบอล The Kop ต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตานะครับ เงาตอเรสคืนแอนฟิลด์เบนฟอสเตอร์สุดทึ่งชี้เอเกติเก้คือเอลนิโยยุคใหม่ของลิเวอร์พูล ปรากฏการณ์กองหน้าใหม่ฮูโกเอเกติเก้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงทันทีกลายเป็นดาวเด่นในแนวรุกของลิเวอร์พูลในยุคของกุนซืออาร์เนอ สล็อต เหมือนจนต้องทวีตเบนฟอสเตอร์อดีตนายทวารพรีเมียร์ลีกนะครับเปรียบเปยภาพลักษณ์และลีลาการวิ่งของเอเกติเก้ว่านี่มันเฟอร์นันโด ตอเรสในยุคพีคชัดๆเพชรเม็ดงามแม้รูปร่างจะบอบบางแต่ความเฉียบคมในการทำประตูและการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมทำให้เขากลายเป็นความหวังใหม่ของ The Kop ทันที สร้างความฮือฮาทันทีหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลฮูโก เอเกติเก้กองหน้าดาวรุ่งตัวใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหูหลังเบนฟอสเตอร์อดีตนายทวารชื่อดังออกมาเปรียบเปรยลีลาการเล่นและภาพลักษณ์ของเขาว่าราวกับเป็นการกลับชาติมาเกิดของเฟอร์นันโด ตอเรสตำนานดาวยิงขวัญใจ The Kop ในยุคที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุด เอเกติเก้ดาวยิงชาวฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงได้ระเบิดฟอร์มเก่งในทันทีตั้งแต่เกมคอมมูนิตี้ชิลด์และสานต่อความยอดเยี่ยมในเกมลีกที่เปิดบ้านถล่มบอร์นมัธ 4-2 โดยเขาสามารถประสานงานกับแนวรุกระดับโลกอย่างโมซาลาห์และฟลอเรนเวียตได้อย่างลงตัวจนกลายเป็นหัวใจในเกมบุกของทีม ฟอร์มมันเจิดจรัสนี้ไปเข้าตาเบนฟอสเตอร์เขาอย่างจังจนเขาต้องกล่าวผ่านช่อง YouTube Channel ของตัวเองว่า ผมถึงกับต้องทวิตเลยว่านี่มันเฟอร์นันโด ตอเรสในยุคพีคกลับมาวิ่งในสนามให้ลิเวอร์พูลอีกครั้งหรือเปล่า ฟอสเตอร์เล่าหลายคนบอกให้ผมใจเย็นๆแต่ผมไม่ได้หมายถึงฟอร์มการเล่นอย่างเดียวผมหมายถึงภาพลักษณ์โดยรวมทั้งวิธีการเคลื่อนที่สไตล์การวิ่งประกอบกับสีเสื้อแข่งแนวย้อนยุคที่เขาใส่ มันทำให้ผมนึกถึงตอเรสมากเลยจริงๆเพชรเม็ดงามในมืออาร์เนอร์สล็อตแม้จะเพิ่งลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการเพียง2นัดแต่เอกิติเกก็ได้พิสูจน์แล้วว่าลิเวอร์พูลได้ของดีมาอยู่ในมือสถิติ2ประตูที่ทำได้คือเครื่องยืนยันชั้นดีแต่แม้จะมีรูปร่างที่บอบบางกว่ากองหน้าพรีเมียร์ลีกทั่วไปแต่ความคล่องแคล่ววิสัยทัศน์และสัญชาตญาณการจบสกอร์อันเฉียบคม ก็ทำให้เขาเป็นฝันร้ายของกองหลังคู่แข่งไปแล้วทำการข่าวลือที่ยังไม่แน่นอนกับอเล็กซานเดอร์อิซักการแจ้งเกิดของเอกิติเก้ก็อาจทำให้บอร์ดบริหารเบาใจลงได้เปราะหนึ่งถ้าหากเพื่อนร่วมทีมปรับตัวเข้าที่เข้าทางกันมากกว่านี้เป็นเรื่องที่ยากที่จะจินตนาการว่าแนวรุกของหงส์แดงในการนี้จะอันตรายแค่ไหนนะครับ ไม่มีแผน2ลิเวอร์พูลมุ่งมั่นคว้าอิซักเพียงคนเดียวเตรียมยื่นข้อเสนออีกรอบ สื่อรายงานว่าลิเวอร์พูลครับไม่มีแผนสำรองในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าเนื่องจากพวกเขามุ่งมั่นที่จะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกนิวคาสเซิลเพียงคนเดียวพร้อมคาดจะมีการยื่นข้อเสนอในการสัญญาอีกหน โดยลิเวอร์พูลแสดงท่าทีที่ชัดเจนว่าต้องการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ขณะที่นักเตะไฟเขียวที่ย้ายมาค้าแข่งกับหงส์แดง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลได้มีการยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน110ล้านปอนด์ราว 4,850 ล้านบาทให้กับนิวคาสเซิลเพื่อปิดดีลดาวเตะในวัย 25 ปีแต่ว่าถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็วซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับอิซักจนไม่ยอมลงสนามให้กับทีม แม้ปัจจุบันดีลนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่ว่าล่าสุดเจมส์เพียร์สผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกเปิดเผยว่าอิซักยังคงเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลโดยไม่มีตัวเลือกอื่นๆในตอนนี้อเล็กซานเดอร์อิซักจะเป็นกำลังเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับตัวเลือกกองหน้าของอาร์เนอ สล็อตในปัจจุบัน จนถึงณตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าพวกเขาจะเปลี่ยนไปใช้แผนสำรอง ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูลูกหนังระบุนะครับว่าหงส์แดงจะยื่นข้อเสนอคว้าอิซักอีกรอบหลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเยือนนิวคาสเซิลช่วงต้นสัปดาห์หน้า นิวคาสเซิลต้องหากองหน้าคนใหม่อีกหนึ่งปัจจัยของเรื่องนี้คืออเล็กซานเดอร์อิซักอยู่ตรงกลางระหว่างสองสโมสรนี้และเกมต่อไปคือลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลผมคิดว่านี่ก็เป็นเหตุผลที่ทั้งสองสโมสรต้องเตรียมตัวให้พร้อมแต่ผมคาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาสู่ตารางและพยายามอีกครั้งตามรายงาน ไม่ใช่ลิเวอร์พูลซาลาห์กาชื่อทีมเต็งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ออกปากฟันธงโมซาลาห์กองหน้าลิเวอร์พูลนะครับเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือ PFA รายล่าสุดออกปากชี้ทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ว่าไม่ใช่หงส์แดงแต่เป็นอาร์เซนอลซาลาห์นะครับยอดสตาร์ทีมชาติอียิปต์ประสบความสำเร็จได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม PFA เป็นสถิติใหม่มากที่สุด 3 ครั้งในพิธีแจกรางวัลที่เมืองแมนเชสเตอร์เมื่อวันอังคารที่ 19 สิงหาคมต่อจากปี 2018 และปี 2022 หลังคว้ารางวัลเกียรติยศนี้มาครอบครองบังโมถูกสอบถามถึงความคิดเห็นทีมใดที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และเขาชี้ว่าอาร์เซนอลจะสมหวังหลังร้างราจากแชมป์ลีกมาตั้งแต่ปี 2004 ผมคิดว่าคุณมีทีมที่ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ซาร่าเอ่ยถึงอาร์เซนอลก่อนเสริมว่าดังนั้นคุณจึงมีโอกาสดีผมคิดว่าคุณเป็นทีมเต็งในตอนนี้เหมือนตลอด 5 ปีอย่างไรก็ดีสตาร์ทีมชาติอียิปต์และหงส์แดงกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าหวังว่าเราจะทำได้อีกหนในปีนี้ กาลเกอร์เนวิลฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลใครจะชิวถ้วย2กูรูฟันธงแชมป์เจมี่กาลเกอร์เชื่อลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ขณะที่แกรี่เนวิลฟันธงอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ซีซั่นนี้พร้อมทำนายท็อป 4 ทีมตกชั้นและดาวซัลโวฮาแลนด์ยังถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเจมี่กาลเกอร์และแกรี่เนวิลนะครับ2กูรูลูกหนังอังกฤษฟันธงแชมป์อันดับที่2ถึงอันดับที่6ทีมตกชั้นและดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกเช็คเลยที่นี่จะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่เจมี่กาลเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลนะครับที่เวลานี้ไปทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศอังกฤษเชื่อว่าหงส์แดงจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้หลังเห็นฟอร์มของทุกทีมไปแล้วนัดเปิดซีซั่นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในรายการ Monday Night Football นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากาลเกอร์ยังมองว่าแมนซิตี้จะได้อันดับ 2 ตามมาด้วยอาร์เซนอลและเชลซีส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ซันเดอร์แลนด์และเบอร์ลี่จะเป็น3ทีมที่ร่วงตกชั้นด้านแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนยูซึ่งร่วมจัดรายการด้วยกันมองต่างมุมฟันธงว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ในกันนี้ส่วนลิเวอร์พูลก็ได้แค่ที่ 3 ตามหลังแมนซิตี้พร้อมกับให้ปีศาจแดงจบอันดับที่ 4 ของตาราง สรุปความคิดเห็นของเจมี่กาลเกอร์และแกรี่เนวิลมีดังนี้นะครับ โดยแชมป์นะครับเจมี่กาลเกอร์ให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ส่วนเนวิลให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ อันดับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับโดยเจมี่กาลเกอร์นั้นให้แมนซิตี้อันดับที่ 2 อาร์เซนอลอันดับที่ 3 เชลซีอันดับที่ 4 ส่วนระหว่างแกรี่เนวิลนะครับให้แมนซิตี้อันดับที่ 2 ลิเวอร์พูลอันดับที่ 3 แมนยูอันดับที่ 4 ส่วนอันดับที่ 5 นะครับทางฝั่งเจมี่กาลเกอร์ให้นิวคาสเซิลได้อันดับที่ 5 ส่วนระหว่างแกรี่เนวิลนะครับให้เชลซีนี้ได้อันดับที่ 5 อันดับที่ 6 นะครับเจมี่กาลเกอร์ให้สเปอร์ได้อันดับที่ 6 ส่วนเนวิลให้นิวคาสเซิลได้อันดับที่ 6 ส่วนตกชั้นนะครับ เจมี่กาลเกอร์ให้วูฟแฮมป์ตันซันเดอร์แลนด์เบอร์ลี่ตกชั้น แกรี่เนวิลให้ลีดเบอร์ลี่วูฟแฮมป์ตันตกชั้นนะครับ ส่วนดาวซัลโวนะครับเจมี่กาลเกอร์ให้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับแล้วก็ เนวิลก็ให้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เหมือนกันนะครับ เราปิดท้ายกันที่ได้ใจ The Kop นะครับโรมาโน่คอนเฟิร์มเคียซ่าไม่ย้ายขอพิสูจน์ตัวเองกับหงแดงต่อ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเกี่ยวข่าวระดับที่1ยืนยันนะครับว่าเฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาลีของลิเวอร์พูล ได้แจ้งไปยังบอร์ดบริหารหงแดงและกุนซืออาร์เนอ สล็อตแล้วว่าต้องการที่จะปักหลักค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป เคียซ่ามีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมมาโดยตลอดในช่วงซัมเมอร์โดยรายงานจากสื่อหลายสำนักอ้างว่าดาวเตะในวัย 27 ปีกำลังมองหาทางย้ายออกจากลิเวอร์พูลซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนัก เพราะเขาแทบไม่ลงสนามเลยในฤดูกาลที่แล้วอย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโน่เปิดเผยว่าเคียซ่าพร้อมที่อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอีกอย่างน้อย1 ปีเนื่องจากสถานการณ์ในทีมได้เปลี่ยนแปลงไปหลังบรรดาแนวรุกอย่างลุยดิอาร์ตและดาวินนูเยสย้ายออกไปแล้ว รวมถึงการเสียชีวิตของดิโกโจตา กูรูเรื่องมักกรณีกล่าวว่าเคียซ่าและเอเย่นของเขาได้แจ้งให้กับลิเวอร์พูลทราบถึงความปรารถนาที่ชัดเจนที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป เคียซ่าเคยคิดที่ย้ายทีมในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม หลังจากที่ลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอซื้อตัวหลุยส์ดิอาร์ตและเฟเดริโกเองก็ถูกตัดชื่อออกจากการทัวร์เอเชีย ปัจจุบันเคียซ่ากลับมามีอนาคตกับลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับหลังเกมเปิดสนามแอนฟิลด์นัดเอาชนะบอร์นมัธ 4-2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองและสวมบทฮีโร่ยิงประตูขึ้นนำ 3-2 พร้อมยืนยันหลังเกมว่ายังมีความสุขดีกับหงส์แดงเคียซ่าเปิดใจผ่านสกายสปอร์ตอิตาลีเกี่ยวกับอนาคตว่าเราจะคุยกับลิเวอร์พูลพูดตรงๆเลยนะผมมีความสุขที่นี่ผมกำลังเล่นให้กับหนึ่งสโมสรที่ดีที่สุดในโลกผมก็แค่ต้องรอและเตรียมตัวให้พร้อมเหมือนเมื่อคืนและพิสูจน์ตัวเองว่าผมสามารถเล่นให้กับทีมนี้ได้ ผมขอย้ำอีกครั้งว่าโค้ชดูแลผมดีมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมเล่นในตำแหน่งไหนก็ได้ที่โค้ชต้องการผมมาที่นี่และเจอความยากลำบากมากมายเพราะจังหวะการเล่นมันแตกต่างออกไปมากแต่หลังจากผ่านไป1 ปีผมก็ทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้ในที่สุดโค้ชให้โอกาสผมขอให้กำลังใจผมเสมอเคียซ่ากล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 20 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ